せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 48 กิจการของหอเมิ่งหุยเกือบกลับมาเป็นปกติแล้ว พวกบ้าตัณหาส่วนมากล้วนสนใจแต่เรื่องหญิงงาม ที่ไหนจะมาสนใจเรื่องความขัดแย้งเหล่านั้น ดังนั้นพลบค่ำวันนี้ เมื่อหลี่ซินมาถึงหอเมิ่งหุย ก็เห็นบรรดาแม่นางกรีดกรายไปมา และลูกค้าที่มาอุดหนุนกันคลาคล่ำ ที่นี่ไม่เลว ในตาหลี่ซินฉายแววตื่นเต้น พยักหน้าติดติดกัน คิดในใจว่าองค์ชายใหญ่อินเชิญเขามาสถานที่เช่นนี้ คงมิใช่ต้องการจะตรวจสอบเขาแน่ เขาเดินเข้าประตูไปอย่างวางใจ จินมามาเห็นเขาก็ยิ้มนำทางขึ้นไปยังชั้นบน เชิญไต่เท้าทางนี้เจ้าค่ะ ชั้นสามมืดสนิท ไม่มีแสงสว่างจากห้องใดเลย หลี่ซินมองขึ้นไปก็ประหลาดใจเล็กน้อย ชั้นนี้มีคนจองเต็มหมดแล้วหรือ ใช่แล้วเจ้าค่ะ มีลูกค้าใจกว้างท่านหนึ่งเหมาทั้งชั้นเพื่อต้อนรับท่านคนเดียว จินมามายกมือปิดปากยิ้ม ยืนอยู่ที่หัวบันไดชั้นสอง ไม่ขึ้นไปต่อ ท่านขึ้นไปเถิดเจ้าค่ะ ข้างในมีแม่นางไม่น้อยรออยู่ ไม่ว่าจะเล่นสนุก เสียงดังอย่างไร ก็ไม่มีใครรบกวนแน่นอนเจ้าค่ะ ดีขนาดนี้เชียว หลี่ซินถูมือพลางหัวเราะน้อยๆอย่างสื่อใน จากนั้นก็ยกชายชุดคลุมวิ่งขึ้นไปชั้นบน ทุกห้องมืดสนิท มีเพียงห้องเดียวที่เปิดประตูไว้ ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของแม่นางดังแว่วมาจากข้างใน เขาเที่ยวซ่องเป็นประจำ แต่สถานเริงรมย์ใหญ่โตหรูหราที่ต้องใช้จ่ายเยอะอย่างหอเมิ่งหุย เขาไม่เคยมา ยามนี้มีโอกาสทั้งที ย่อมต้องปล่อยตัวปล่อยใจให้เต็มที่ หลี่ซินเดินเข้าไปในห้องนั้นอย่างตื่นเต้น แล้วประสานมือคารวะ องค์ชาย ข้าน้อยมาช้า โปรดอภัยด้วย ร่างหอมกรุ่นนุ่มนิ่มพุ่งเข้ามานัวเนียเขา ผ้าโปร่งเนื้อบางเบาปัดไหลไปมาเบื้องหน้า ได้ยินเสียงกลัวหัวเราะ ใต้เท้ามาช้านัก ปล่อยให้บ่าวรอเสียนาน คุณชายบอกไว้ว่าต้องปรนนิบัติท่านให้ดี หากปรนนิบัติไม่ดี เราจะไม่ได้เงินรางวัล ใช่เจ้าค่ะ แม่นางอีกคนกระแสะเข้ามา มือนวลเนียนกระตุกสายคาดเอวเขา เสียงหวานนุ่มจนคนฟังกระดูกอ่อน มาเถอะเจ้าค่ะ พวกเราเล่นซ่อนหากันก่อนดีหรือไม่ สุราจอกหนึ่งยื่นมาจ่อที่ริมฝีปาก หลี่ซินอ้าปากดื่มเต็มที่ ปล่อยให้พวกนางเอาสายคาดเอวปิดตาเขา จากนั้นก็เอ่ยกลั้วยิ้มว่า องค์ชายให้การต้อนรับข้าน้อยอย่างใจกว้างยิ่งนัก เช่นนั้นข้าน้อยก็ไม่ปฏิเสธแล้ว ว่าพลางยื่นมือไปคว้าคนด้านข้าง เสียงร้องวีดว้ายดังขึ้นทันที เหล่าแม่นางแตกฮือ วิ่งหลบกันอุตลุด เสียงหัวเราะดังไม่ขาดสาย หลี่ซินเดิมก็เป็นคนมักมากในกาม ทั้งชอบเล่นสนุกยิ่งนัก จึงถูกใจการเล่นซ่อนแอบในวันนี้มาก เขาจับตัวแม่นางคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แม่นางผู้นั้นหัวเราะบอกว่า บ่าวเวยอินเจ้าค่ะ พูดจบก็ดิ้นหลุด หนีไปไม่เห็นเงา หลี่ซินหัวเราะร่วน จากนั้นก็จับได้อีกคน ถามขึ้นว่า เจ้าคือใครหรือ บ่าวจินหลิงเจ้าค่ะ หลี่ซินไล่จับอย่างสนุกสนาน ขณะที่หันมาจู่ๆก็สะดุดเท้าตนเองล้มลงกับพื้นอย่างแรง เสียงหัวเราะในห้องพลันหยุดลง หลี่ซินรู้สึกประหลาดใจ เขายันกายจะลุกขึ้น แต่มือกลับคว้าผ้าชิ้นหนึ่งได้ จึงสาวผ้าชิ้นนั้นตามไปด้วยความดีใจ จนรวบตัวคนเข้ามาในอ้อมแขน ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าคิดว่าไม่ส่งเสียง แล้วข้าจะจับพวกเจ้าไม่ได้หรือ เจ้าเป็นใครล่ะ บ่าว คือเสี่ยวฉินอย่างไรเจ้าคะ เสียงเย็นเยียบลากยาว ทำเอาหลี่ซินสะท้านเฮือก เสี่ยวฉิน เขาดึงผ้าปิดตาออกทันที หน้าผีขาวซีดพันปรากฏต่อสายตา ใบหน้าไร้เดียงสา เลือดกบปาก ใต้ตาดำคล้ำ มองเขาด้วยนัยตาที่เหมือนจะเศร้าและเหมือนเจือรอยยิ้ม ใต้เท้าจำเสี่ยวฉินไม่ได้แล้วหรือเจ้าคะ ความเย็นเยียบแล่นจากฝ่าเท้าขึ้นจับหัวใจ หลี่ซินตกใจจนถอยหลังกรู ผ่านไปนานกว่าจะหาเสียงของตนเองเจอ ผีหลอก ฮึฮึฮึผีสาวค่อยๆคลานไปหาเขา เสี่ยวฉินเอ่ยเสียงเนิบช้า ใต้เท้าชอบบ่าวที่สุดมิใช่หรือ บอกว่าจะให้บ่าวปรนนิบัติท่านไปชั่วชีวิต ยามนี้บ่าวมาปรนนิบัติท่านแล้ว ท่านอย่าหนีสิเจ้าคะ ผีหลอก หลี่ซินวิ่งพล่านไปทั่วห้อง กลับพบว่าในห้องไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว ผีสาวด้านหลังคลานเข้ามาอย่างเชื่องช้า แต่กลับทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออก เหมือนความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เขาพุ่งไปดึงประตูตามสัญชาตญาณ เคร้งเคร้งเคร้ง โซ่เหล็กที่คล้องอยู่ด้านนอกดังกระทบกัน แต่ประตูก็ยังไม่ปิด หลี่ซินแผ่เสียงร้องด้วยความกลัวสุดชีวิต หันไปมองผีสาวที่คลานเข้ามาใกล้ พลางทุบประตูอย่างเอาเป็นเอาตาย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย บ่าวต้องเป็นคนตะโกนเช่นนั้นมากกว่า เสียงเย็นเยียบดังก้องอยู่ในห้อง เสี่ยวฉินยื่นมือไปคว้าข้อเท้าของหลี่ซิน ใต้เท้าจำได้หรือไม่ ว่าบ่าวตายเช่นไร จำไม่ได้ ข้าจำไม่ได้แล้ว กลิ่นปัสสาวะค่อยๆโชยออกมา เสี่ยวฉินปล่อยมือออกอย่างรังเกียจ ลุกขึ้นช้าๆ ใต้เท้าจำไม่ได้ แต่บ่าวจำได้ บ่าวถูกใต้เท้าข่มเหงตายคาเตียง บ่าวเพิ่งอายุ14เท่านั้น ใต้เท้า หลี่ซินกลัวสุดขีด จนกลายเป็นความเดือดดาล เขากวาดตามองรอบตัว จากนั้นคว้าเชิงเทียนบนโต๊ะเขวี้ยงใส่เสี่ยวฉิน เชิงเทียนปลายแหลมเฉียดผ่านหูเฟิงเย่ไป นางหรี่ตา คิดในใจว่ามารดามันเถอะ โชคดีที่นางเล่นเป็นผีเอง หากเป็นต้วนเสียนคงหลบไม่พ้น ต้องถูกอีกฝ่ายจับได้แน่ ยังคิดไม่ทันจบก็มีลมหอบหนึ่งผ่านเหนือศีรษะไป เชิงเทียนอีกอันในมือหลี่ซินก็หายไปเช่นกัน ส่วนคนพุ่งไปกระแทกกับผนังดังปัก กลิ้งตกลงบนพื้น เฟิงเย่แหงนหน้ามองคานห้อง กระพริบตาปริบๆ จากนั้นก็คลานเข้าไปหาหลี่ซินต่อ ร่ำไห้เหมือนใจจะขาด ใต้เท้าคิดจะฆ่าบ่าวอีกรอบ เช่นนั้นก็อย่าโทษบ่าว บ่าวจะตามติดพัวพันใต้เท้า ไม่แยกจากแม้เสี้ยวอึดใจ หลี่ซินมองนางอย่างขวัญผวา เลือดลมจุกอยู่ในอก ผ่อนไม่ออกสูดไม่เข้า ในที่สุดก็หมดสติไป ฮะ ใจเสาะอย่างกับอะไร เฟิงเย่สะบัดผมที่กระเซาะกระเซิงไปด้านหลัง แล้วลุกขึ้นไปรินสุราบนโต๊ะมากรอกปาก จากนั้นก็ปรบมือ สาวๆ เร่งมือหน่อย แม่นางกลุ่มหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องชั้นในพากันออกมา ต้วนเสียนเดินรั้งท้ายสุด ความแค้นในดวงตายังคงฉายชัด เฟิงเย่ตบไหล่นาง อย่าให้เขาตายสบายเกินไป เด็กดี เชื่อข้า เจ้าค่ะ ต้วนเสียนพยักหน้า นางหลับตาก่อนช่วยคนอื่นๆหามหลี่ซินไปโยนลงบนเตียง จากนั้นยืนล้อมเขาไว้ ตอนที่หลี่ซินรู้สึกตัวอีกครั้ง เขารู้สึกตาพร่าลาย ไม่ง่ายเลยกว่าจะฟื้นคืนสติกลับมา จากนั้นก็ได้ยินเสียงแม่นางถามขึ้นด้านข้าง ใต้เท้าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เขาหันไปมองอย่างตื่นตระหนก กลับเห็นแม่นางในสภาพปกติคนหนึ่ง หลี่ซินพลูลมหายใจยาวถามว่า เมื่อครู่พวกเจ้าก็อยู่ในห้องกันหรือ เจ้าค่ะ จินหลิงตอบ เราเล่นสนุกกันอยู่ดีๆ จู่ๆท่านก็หมดสติไป ผีหลอกจริงๆหรือนี่ หลี่ซินมุ่นคิ้ว ปวดศีรษะเหมือนจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆ เหลียวมองรอบด้าน พบว่าข้างเตียงมีแม่นาง3คน เขาไม่ได้มองหน้า เพียงถามว่า พวกเจ้าชื่ออะไรกันบ้าง บ่าวเวยอิน บ่าวจินหลิง แม่นางคนสุดท้ายก้มหน้าไม่ตอบ หลี่ซินมองนางด้วยความสงสัย เหตุใดเจ้าจึงไม่พูดไม่จา ตวนเสียนเงยหน้าขึ้นช้าๆ ยิ้มชอบกล ตอบเสียงเนิบ บ่าวเสี่ยวฉินเจ้าค่ะ ความโล่งใจเมื่อครู่กลายเป็นกรงเล็บผีร้ายบีบคอเขาทันที หลี่ซินเบิกตากว้าง กระถดตัวเข้าไปด้านในเตียงด้วยความหวาดผวา พลางคว้าหมอนเขวี้ยงใส่ตวนเสียนอย่างคลุ้มคลั่ง ผีหลอก ตวนเสียนเบี่ยงหลบ สีหน้าน้อยอกน้อยใจ บ่าวจะเป็นผีได้อย่างไรเจ้าคะ จินหลิงกับเวยอินเข้ามาดึงต้วนเสียนออกไป หลี่ซินมุดเข้าไปใต้ผ้าห่มเหมือนคนสติแตก สองตาเบิกกว้างเหลือกถลน ม่านตาหดเล็กตัวสั่นเทิมไม่หยุด ประตูถูกเปิดออก เฟิงเย่ยกชายกระโปรงสีผลซิ่งก้าวเข้ามาในห้อง ถามอย่างห่วงใย เอ๋ เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ ใต้เท้า ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ พูดจบก็ตำหนิแม่นางทั้งสามที่ยืนอยู่ข้างเตียง พวกเจ้าปรนนิบัติกันอย่างไร หลี่ซินเห็นนาง ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันที ยื่นมือไปคว้าข้อมือเฟิงเย่ เอ่ยปากขอสั่น ให้พวกนางออกไปเดี๋ยวนี้ รีบให้พวกนางออกไป ใต้เท้าใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ หากพวกนางปรนนิบัติไม่ทั่วถึง บ่าวจะสั่งสอนพวกนางเองเจ้าค่ะ เฟิงเย่สวมบทบาทจินมามาชั่วคราว ส่งยิ้มกว้างให้เขา จากนั้นก็หันไปส่งสายตาให้ต้วนเสียน ต้วนเสียนพยักหน้า เดินก้มหน้าตามแม่นางอีกสองคนออกไป ในห้องไม่มีใครแล้ว แต่หลี่ซินยังคงอยู่ในอาการหวาดผวา เขาดูกระวนกระวายอย่างยิ่ง บีบข้อมือเฟิงเย่จนเขียวค้ำ ที่หอของพวกเจ้ามีผี มีผี ใต้เท้าล้อเล่นแล้ว เฟิงเย่ปลอบเขาเสียงนุ่ม หอของเรามีแขกไปใครมาอยู่ตลอด จะมีผีได้อย่างไร ใต้เท้าคงตาฝาดไปแน่ๆเจ้าค่ะ เสี่ยวฉิน เสี่ยวฉินคนนั้น หลี่ซินส่ายหน้าอย่างแข็งทื่อ เสี่ยวฉินตายไปแล้ว จะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เสี่ยวฉิน เฟิงเย่มองเขาอย่างงุนงง ก่อนถามอย่างใสซื่อ เมื่อครู่ในห้องมีเพียงเวยอิน จินหลิง และต้วนเสียน แล้วเสี่ยวฉินมาจากที่ใดกัน ท่านฟังผิดไปหรือไม่ ฟังผิดหรือ หลี่ซินชะงัก กวาดตามองรอบห้อง เขาหอบหายใจอยู่พักใหญ่กว่าจะได้สติกลับมา เขาฟังผิดไปอย่างนั้นหรือ น่าจะเป็นเช่นนั้น บนโลกนี้มีผีที่ไหนกัน เสี่ยวฉินตายไปตั้งนานแล้ว จะเพิ่งมาหาเขาตอนนี้ได้อย่างไร หลี่ซินขยุ่มผ้าห่มสงบสติอารมณ์ครู่หนึ่ง เมื่อค่อยๆใจเย็นลงแล้วจึงเอ่ยด้วยสีหน้าซีดเผือด เช่นนั้นข้าคงฟังผิดไปเอง ใต้เท้าพักผ่อนก่อน บ่าวจะรินชามาให้ เฟิงเย่ลุกไปที่ข้างโต๊ะกลมด้านหน้า หยิบถ้วยชาขึ้นมาแล้วค่อยๆวางลงบนโต๊ะ แอด ประตูเปิดออก แต่ไม่มีใครเดินเข้ามา หลี่ซินแตกตื่นหันไปมอง เห็นร่างสีขาวผมเผ้ายุ่งเหยิงคลานอยู่บนพื้น ผี ผี เสียงร้องโหยหวนดังทะลุฟ้า เฟิงเย่ถึงกับต้องยกมือปิดหู หันไปมองเขาอย่างงุนงง ใต้เท้าเป็นอะไรไปเจ้าคะ ผี ผีจริงๆ เจ้าดูสิ มีเฟิงเย่อยู่ด้วย หลี่ซินยังพอพูดออก เขากระโจนลงจากเตียงไปหลบหลังเฟิงเย่ เฟิงเย่มองตามที่เขาชี้ แล้วถามอย่างงุนงง มีผีที่ใดกันเจ้าคะ บ่าวไม่เห็นอะไรเลย นางไม่เห็นหรือ หัวใจเขาดิ่งวูบ หลี่ซินกลัวจนแทบหยุดหายใจ วาดมือวาดไม้ให้นางดูเป็นการใหญ่ ที่พื้น ที่พื้น มันคลานอยู่ที่พื้น มันคลานเข้ามาแล้ว เฟิงเย่ก้มมอง แล้วยื่นมือไปลูบศีรษะร่างสีขาวนั้น เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไม่มีนี่เจ้าคะ ผีสาวเงยหน้าขึ้น ใบหน้าขาวซีดไร้สีเลือด จากนั้นก็อ้าปากที่เต็มไปด้วยเลือดไปทางหลี่ซิน เฟิงเย่นั่งยองๆข้างผีสาว มองไปทางเขาด้วยสีหน้าว่างเปล่า แววตาจับประกายหม่นวูบหนึ่ง มุมปากกระตุกยิ้มน้อยๆ สถานการณ์ตอนนี้ยังน่ากลัวยิ่งกว่าตอนที่เขาเจอผีตามลำพังเสียอีก หลี่ซินอยากหายใจ แต่ทำอย่างไรก็หายใจไม่ออก เขาจ้องพวกนางครู่หนึ่ง จากนั้นก็ตาเหลือกหมดสติไปอีกรอบ ขวัญอ่อนจริง เฟิงเย่ส่ายหน้า ยื่นมือไปทัดผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงของต้วนเสียนให้หลังใบหู ถามเสียงเบา ใช้มีดเป็นหรือไม่ เดิมใช้ไม่เป็น ต้วนเสียนเอ่ยเสียงเย็นชา แต่พอเห็นเขาก็ใช้เป็นแล้ว ดีมาก เฟิงเย่ตบหลังมือนางเบาๆ จากนั้นก็ลุกไปปิดประตู แล้วแหงนหน้าเอ่ยกับคนที่อยู่บนคานห้องว่า ใต้เท้ากวนจือช่วยสักเรื่องได้หรือไม่ อินเกอจือบอกว่าเขาไม่มีเวลามายุ่งเรื่องเล็กๆ จึงให้ยืมตัวกวนจือมาคุ้มกันนาง แล้วก็โชคดีที่กวนจือมา ไม่เช่นนั้นเมื่อครู่นางอาจเพลียงพล้ำให้หลี่ซินแล้วก็ได้ ขณะที่กำลังคิด คนผู้หนึ่งกระโดดลงมาจากคานห้อง เสื้อพลิ้วสะบัด องค์ชายอินลงมายืนเบื้องหน้านางด้วยสีหน้าเรียบเฉย เฟิงเย่ตะลึงไปชั่วขณะ มิใช่บอกว่าไม่มาหรือ แล้วนี่อะไร ต้องการสร้างความประหลาดใจ เจ้าจะทำอะไร เขาถามติดรำคาญ มาก็มาเองแล้วยังจะวางมาดอีก เฟิงเย่เบ้ปาก คิดในใจว่าในท่านผู้นี้ นับวันจะเอาใจยากขึ้นทุกที ทว่าตอนนี้ยังต้องขอร้องเขา จึงยิ้มเอ่ยว่า ท่านช่วยเฝ้าไว้สักครู่ได้หรือไม่ อีกประเดี๋ยวหากเขาเจ็บจนฟื้นขึ้นมา ขอให้ท่านช่วยยกมืออันสูงศักดิ์ฟาดเขาให้สลบที อินเกอจือปลายตามองนาง เจ้าคิดจะแล่เนื้อเขาหรือ เฟิงเย่ยกมือปิดปากหัวเราะอย่างยวนเสน่ห์ ส่ายหน้าบอกว่า บ่าวดูเป็นคนกระหายเลือดถึงเพียงนั้นเชียวหรือ สตรีอ่อนแออย่างเราจะทำเรื่องอำมหิตโหดเหี้ยมเช่นนั้นได้อย่างไร อย่างมากก็แค่ตัดเอ็นมือเอ็นเท้าของเขาเสีย ให้เขาขยับไม่ได้ แล้วค่อยให้ต้วนเสียนปรนนิบัติเขาเท่านั้น ต้วนเสียนกำมีดสั้นในมือแน่น มองอินเกอจื่อด้วยสายตากังวล แม้จะไม่รู้เบื้องหลังของคนผู้นี้ แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนนอก มาเห็นพวกนางทำเรื่องเช่นนี้ คงคิดว่าพวกนางใจเหี้ยมผิดมนุษย์กระมัง ดูสิเขาเงียบไปเลย ต้วนเสียนลังเลอยู่สักพัก ก็ยื่นมือไปกระตุกแขนเสื้อเฟิงเย่ แม่นาง ยังไม่ทันได้พูด องค์ชายใหญ่อินก็เอ่ยปาก ตอนตัดเส้นเอ็นต้องระวังหน่อย อย่าให้เขาเสียเลือดมากจนขาดใจตายเสียก่อน ที่ข้ามียาใช้ประคองชีวิตเขาได้ ตัดเอ็นแล้วอย่าเพิ่งส่งตัวเขากลับไป ให้เขาอยู่ที่หอเหมิงหุยก่อน ยังมีประโยชน์อยู่ เจ้าค่ะ เฟิงเย่พยักหน้าอย่างจริงจัง จากนั้นจึงหันไปถามต้วนเสียน เมื่อครู่นี้เจ้าจะพูดอะไร ไม่มีอะไรแล้ว ต้วนเสียนกลืนน้ำลาย ลงมือเถอะ นึกถึงน้องสาวที่ต้องจบชีวิตอย่างน่าอนาถ นึกถึงชีวิตที่ต้องร่อนเร่ตกระกำลำบาก มือที่กุมมีดสั้นของต้วนเสียนก็มีแรงขึ้นมามหาศาล เฟิงเย่ชี้ตำแหน่งให้ นางก็ลงมีดทันทีโดยไม่ลังเล ไม่พลาดแม้แต่น้อย หลี่ซินได้สติเพราะความเจ็บปวด เริ่มดิ้นรนอย่างรุนแรง แต่เพิ่งจะลืมตา ยังไม่ทันได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น อินเกอจือก็สับสันมือส่งเขาสู่ความมืดมิดอีกครั้ง เยี่ยม เฟิงเย่มองอินเกอจือด้วยรอยยิ้มกว้าง วรยุทธ์ของคุณชายสูงส่งไร้เทียมทาน สั่นสะเทือนทั้งสี่ทิศ องค์ชายใหญ่อินแค่นเสียงออกจมูกเบาๆ เอ่ยอย่างดูแคลน เรื่องเล็กแค่นี้ ไม่ว่าใครก็ล้วนชอบคำชื่นชมจริงๆ เฟิงเย่ทำตัวกอดแข้งกอดขาเขาทันที หากมีหางคงเห็นนางกระดิกหางดุกดิกด้วยแน่ ต่อให้เป็นเรื่องเล็กกว่านี้ แต่หากท่านเป็นคนลงมือ บ่าวก็มองว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรเสมอ อินเกอจือปลายตามองนาง รีบรีบทำให้เสร็จซะ เจ้าค่ะ ตวนเสียนรับคำ มีดสั้นในมือค่อยๆกรีดเส้นเอ็นข้อมือข้อเท้าของคนบนเตียง ความสะใจที่คมมีดกรีดตัดเลือดเนื้อทำให้นางรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง เจ้าเดรัจฉานนี่สมควรถูกแล่เป็นหมื่นๆชิ้น นางอยากกระซวกมีดกลางอกเขาให้รู้แล้วรู้รอด แต่พอนึกถึงคำพูดของเฟิงเย่ทำเช่นนั้นก็เหมือนจะทำให้เขาตายสบายเกินไปจริงๆ เขาทำเรื่องชั่วช้าตั้งไม่รู้เท่าไหร่ ต้องคืนสนองให้เขาทรมานเป็น10 เท่า หลี่ซินเจ็บปวดแสนสาหัส แต่ทุกครั้งที่ได้สติขึ้นมา ก็จะถูกฝ่ามือของอินเกอจื่อฟาดสลบไปอีก กระทั่งตอนตัดเอ็นข้อเท้าเส้นสุดท้ายขาด ตวนเสียนถึงกับรู้สึกว่าคนบนเตียงร่อแร่ใกล้ตายเต็มที ช่างน่าสงสารเสียจริง เฟิงเย่ทำเป็นเช็ดน้ำตา จากนั้นหันไปเอ่ยกับต้วนเสียนอย่างจริงจัง ลูกค้าท่านนี้น่าสงสารเหลือเกิน เจ้าดูแลเขาดีๆสัก2-3 วัน รถเข็นไม้อยู่ที่ลานด้านล่าง เตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว ต้วนเสียนหัวเราะน้อยๆ รับยาที่ใช้ประคองชีวิตเขามาจากอินเกอจือ จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวพันแผลให้เขา เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่สุด บ่าวจะปรนนิบัติเขาอย่างดี รับรองว่าพอเขาลืมตามาเมื่อใด ก็จะเห็นเสี่ยวฉินเมื่อนั้น ไม่มีทางได้เป็นสุขแม้แต่ในความฝัน ที่นอนชุ่มเลือด อินเกอจือมองแล้วเอ่ยว่า หากเจ้าช่วยข้าเรื่องหนึ่ง เรื่องวันนี้ถือว่าไม่ติดค้างกัน แล้วข้ายังจะให้เจ้าพักที่จวนราชทูตชั่วคราวด้วย เรื่องใดหรือ เฟิงเย่ถาม คนผู้นี้นับว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของโจเจินซัน อินเกอจื่อโน้มตัวลงมากระซิบข้างหูนาง เจ้าหลินถูกตัดสินโทษแล้ว โจเจินซันก็ไม่รอดชีวิต แต่คนไม่น้อยที่สมควรตายยังคงลอยนวลอยู่ เจ้าหาวิธีส่งจดหมายไปให้เหลิงเหยียน เพื่อยืมมือเขา เฟิงเย่กรอกตาไปมาครู่หนึ่ง จากนั้นก็หัวเราะ ยื่นนิ้วจิ้มที่ตำแหน่งหัวใจเขาอย่างมีจริตจักร้าน ท่านช่างร้ายกาจนัก จากนั้นก็ไปหยิบพู่กันกับกระดาษทันที หลี่ซินที่หมดสติไป มีเสี้ยวขณะหนึ่งที่รู้สึกตัวขึ้นมา เขานึกขึ้นได้ว่าวันนี้ใครเป็นคนเชิญเขาออกมา และนึกถึงเรื่องต่างๆที่องค์ชายใหญ่อินทำในระยะนี้ พลันรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เขาต้องหาคนมาช่วย ต้องหาคนมาช่วย หลี่ซินได้สติ แขนขาเจ็บปวดสุดชีวิต ไม่สามารถขยับตัวได้ ความเจ็บปวดสุดทานทน บีบให้เขาต้องร้องออกมาอย่างทุรนทุราย ใต้เท้าอย่าตระหนกไป รอให้บาดแผลสมาน ท่านก็ไม่เจ็บแล้ว เสียงเนิบช้าแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง หลี่ซินใจหายวาบ เพิ่งจะรู้ตัวว่าเวลานี้ตนกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นไม้ คนข้างหลังกำลังเข็นรถให้เขา ไม่รู้จะพาไปที่ใด เจ้าจะทำอะไร เขาหอบหายใจแรง หันไปมองคนด้านหลัง ต้วนเสียนยิ้มงามตรึงใจ ทั้งหน้าสยดสยอง บ่าวไม่ได้จะทำอะไรนี่เจ้าคะ แค่จะส่งท่านกลับบ้าน ส่งเขากลับบ้านหรือ สติรับรู้ของหลี่ซินยังไม่ชัดเจนนัก รู้สึกเพียงเจ็บปวดไปทั้งตัว มิสู้ตายไปเสียยังสบายกว่า เจ็บ เจ็บเหลือเกิน สายฝนโปรยปรายในเมืองปู้อิน ต้วนเสียนมิได้กางร่ม เข็นเขากลับไปยังจวนสกุลหลี่อย่างเชื่องช้า เฟิงเย่ถมเปลือกเมล็ดแตง ยืนมองร่างที่ค่อยๆกลืนหายไปท่ามกลางม่านฝน อยู่บนระเบียงด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ